ได้ปลาค่อสองตัวกับปลาดุกอีกตัวหนึ่งเนาะ โอ้ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่น้อเนาะ พันปลาเขาไว้จังซี่เนาะ ช่องเกษตรตาหวาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดทุ่งนากันเนาะครับ แล้วมื้อนี้ผมก็ได้นำเบ็ดมาทั้งหมด 30 หลังเนาะครับ ได้นำเบ็ดมาทั้งหมด 30 หลัง ผมสิมาใส่อยู่ทุ่งนามื้อนี้ เหยื่อที่ผมเลือกใส่นะครับ ผมสิเลือกเป็นไส้เดือนครับ จุดแรกที่ผมสิใส่ ผมสิใส่จุดนี้เลยนะครับ นี่ ผมก็สิเลือกมาใส่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะ เพราะว่าจุดนี้ผมเคยมาเอาหลายรอบแล้ว ได้ตลอดเนาะ มาเบิ่งกันว่ารอบนี้มันสิได้คือเก่าบ่ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะครับพี่น้อง โอ้ มันสิเป็นแบบว่าไม้ที่แบบว่าติดกันกับป่าอ้อยเนาะครับ น้ำที่ไหลลงมาจากห้วยเนาะครับ สิไหลลงมาผ่านนา แล้วก็ผ่านป่าอ้อยไหลลงไปพู้นเนาะครับ หลังเขานู่น นู่น ห้วยสิเป็นคลอง ห้วยสิเป็นคลองยาวไปทางพู้นครับ ลงมาทางนี้ เพราะว่าผมออกมามื้อวานมื้อก่อนนี่ ผมได้ยินเสียงปลาสวบเนาะครับ เสียงแบบใหญ่แฮง คิดว่า อู้ สิเกือบๆ แบบเป็นโลพู้นละนะครับ จุดที่ผมสิใส่ ไปอีกจุดหนึ่งนะครับบัดนี้ แล้วผมก็สิใส่ในป่าอ้อยพร้อมนะครับ ผมสิไปใส่ในป่าอ้อยพร้อม เพราะผมได้ยินเสียงปลาในป่าอ้อยก็มีเนาะครับ นี่เลย ผมจะเลือกเป็นจุดนี้เลยนะครับ จุดที่ผมสิใส่อีกนี่ก็สิเป็นข้างนี้เนาะครับ นี่ข้างป่าอ้อยนี่ ผมจะเลือกใส่นี่เลย นี่เนาะครับ ผมจะเลือกใส่หม่องนี้นะ ข้างป่าอ้อยนี่เป็นข้างไฮ่นาพร้อมเนาะครับ แล้วผมได้ยินเสียงปลา โอ้ ลมยามมื้อแลงนี่แฮงแท้เนาะ แม่นฝนสิตกบ่เนาะ นี่ครับ มีใส่ไว้จุดนี้นำครับ และนี่เนาะครับ สิเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมสิใส่ ซึ่งตรงนี้ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมสิใส่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เบิ่งทรงคือจั่งบ่มีปลา แต่ก็บ่แน่นะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็เหลือเบ็ดอีกบ่กี่หลังเนาะครับ ผมสิไปใส่ให้มันแล้วเนาะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ไปใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ 30 หลังเนาะครับ สิมาลุ้นกันว่า 30 หลังเนี่ย ในพื้นที่ที่มันติดกันกับป่าอ้อยเนี่ย มันสิมีปลาบ่ มันสิได้บ่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยเนาะครับ สำหรับที่พักของผมคืนนี้เนาะครับ ผมสินอน สำหรับคืนนี้เนาะ ผมสินอนจุดนี้เนาะ คืนนี้ผมสินอนตรงนี้ แล้วก็มายามเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะครับ โทรศัพท์นี่มื้อคืนนี่แบตหมดเนาะครับ ที่ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนออกมายามเนาะครับ ตอนกลางคืนเนาะ มื้อคืนนี่ก็ได้ปลาค่อสองตัวกับปลาดุกอีกตัวหนึ่งเนาะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าเนาะครับ ตอนนี้ผมสิมายามเบ็ดเนาะครับ มื้อคืนยามเบ็ด โทรศัพท์แบตหมดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวยามอีกรอบเช้าตอนเช้าเนาะครับ ว่าเฮาสิหมานบ่ บ่หมานเนาะครับ มันหมานเด้อ เว้ย ให้ท่านผู้ชมเขาได้รับชมนะครับนี่ เบิ่งหมายข้างป่าอ้อยก่อนเลยครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เบิ่งหมายนี่ก่อนเลยครับนี่ หล่อนเนาะครับ หล่อนแต่ก็บ่อยู่เนาะครับ แต่ว่าเหยื่อขี้เดียนผมนี่หล่อนไปแล้ว สำหรับหลังนี่เนาะครับ เหยื่อหล่อนคือกันเนาะครับ น่ากินแล้วแต่ว่าบ่อยู่ แล้วก็หมายตรงนี้อีกครับ โอ้ อึ๊บ หล่อนอีกแล้วเนาะครับ เหยื่อหล่อนอีกแล้ว โอ้ย ตรงนี้ก็น่าสิคือกันเนาะครับ อู้ อู้ เอ้า เหยื่อหม่องนี้คือปันป่าเขาจั่งซี้วะ เฮ้ย เบ็ดตรงนี้คือปันป่าเขาจั่งซี้วะ อยู่บ่น้อ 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 โอ้ อยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อ ไสวะ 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 เห็นบ่ เอ้า หลุด อู้ อามเอ้ย โอ้ หลุดแล้วครับ ท่านผู้ชม โอ้ย เสียดายเด้ ตรงนี้โบเบ๋ แล้วคลิปนี้มันสิจบจั่งใดวะ โอ้ย มีแต่คันโบเบ๋เว้ย เดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะครับ ที่อยู่ข้างกันกับป่าอ้อยเนาะครับ อุ้ย โอ้ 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 แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่น้อเนาะ พันป่าเขาไว้จั่งซี้เนาะ อยู่บ่น้อ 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 ไหนวะ นี่ เอ้า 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 อยู่วะ อยู่วะ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ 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 โอ้ย หลุดอีกแล้วเนาะครับ โอ้ย หลุดดีแท้เนาะ หลุดดีแท้เนาะ แต่คลิปนี้มันสิจบจั่งใดวะ ท่านผู้ชมได้เห็นบ่นี่ เป็นนำที่ผมดึงมาเนาะครับ มันดึงแล้วมันเกาะตรงนี้มันก็เลยหลุดเนาะครับ โอ้ เสียดายแท้วะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งเนาะครับ ที่อยู่นี่เลย ป่าอ้อยนี่เลย อันนี้ก็เงียบกริบโบเบ แล้วก็ผมมายามตอนเช้านี่ก็ฟ้าวเนาะครับ บ่ได้เลย หรือว่าสิเป็นเพราะเหยื่อของผม ที่ผมใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนเนาะครับ สำหรับ EP หน้านี่ ผมสิสั่งเบ็ดมาใหม่ สั่งมาอย่างดีเลย แล้วผมก็สิใส่เหยื่อนี่ที่เป็นเหยื่อปู บ่ซั้นก็เหยื่อเขียดเนาะครับ แล้วหมายของผมต่อไปนี่ ผมสิไปทางฝั่งห้วยเนาะครับ ว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ เพราะว่า โอ้ ฟ้าวฟ้าว สำหรับผู้ใดอยากเบิ่ง EP ต่อไปเนาะ ก็กดติดตามไว้ กดสั่นกระดิ่งไว้ เป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรตาหวานช่องเล็กๆช่องนี้แหน่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง